สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ลุงช่างปรับพื้นที่ครั้งใหญ่ นี่นะคะเกลี่ยพื้นที่ปีนดินตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนู่น เกลี่ยพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงฝนเนี่ยมันก็จะเกลี่ยง่ายหน่อยเนาะมันไม่ติดนะ จ้ะเออ มันนุ่มๆดินมันนุ่มๆนะปรับเปลี่ยนแล้วนะคะตรงนี้ ทางโน้นก็ ป้าก็ติดตั้งผ้าม่านให้กับน้องห้องน้องโอมนะคะนี่นะคะ โอ้ สวยงามเลยเรายังไม่ได้เดินไปดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคน โอ้พาจิโกไป น่าจะไปถูกดีเนาะขับเองเลย แจ๋ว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  อืม
แหมทำนี้กิน
คนผ่านไปก็บ่กินแล้ว
ใส่หวานใส่หวาน
เออ
แล้วมันกินข้าวก่อน
เออ อ่า
คนกินข้าวไปเอามาใหม่ให้กิน
โอ้ยมีน้อยกินข้าวเองนะคะ อืมตักข้าวกินเองด้วยหิวแล้วสงสัยหิวนะเนี่ย อ้าว
ไปญี่ปุ่นไปไหนล่ะ ข้าน้ำมนต์ออกไปใส่บุญนี่ขี่มอเตอร์ไซค์
พี่สื่อยังบ่วนบอก คือยังวะ
พิซซ่าหรือมั้ง
โอ้มีน้อยเก่งจังเลยกินข้าวเองตักข้าวเองด้วย
กินข้าวเองโอ้ยหลายคนเดี๋ยวหนูกิน
อืม <laughs>
โหกินผลนี่เก่งสุดยอดนะเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เหมือนพอสามคำหมดเลย
ตบมือให้มินน้อยหน่อยเร็ว โอ้
พอสามคำหมด
ไหนหันมาหันมาทางนี้ตักดูปากหน่อยสิ
เหมือนพอสามคำหมดเด้
โอ้โหไหนไหนดูสิไหนดิหันมาดูดิอ่าเก่งมากเก่งมากเลยลูก
เบิ่งนี่จังอาหารมานี่
สร้างว่าเห็นต้มข้าวต้มให้โอมก็เลยว่าต้ม โอ้ปากมันเนาะ
ลุงบอกว่าเหมือนอาหารหมา
อยากไปกินบ่ล่ะ
ป๊าดลุงเอ้ย
เมื่อหนามาก็บอกโอมโอมกินสองขาบอะไรไป
<laughs> หยอกอีกแล้วหยอกอีกแล้ว หยอกอีกแล้ว
มันมีอะไรเลยเช็ดปาก
เช็ดปากเช็ดปากเอาเช็ดปาก อืมเอาที่โรงเรียนครูให้เช็ดชิดกระดาษทิชชู่เนาะ
เขาสะอาดอยู่แล้วเขาอ่ะ
เออนะ อืม
อะไรไปเลอะยังไม่กินอะไรมันจะเลอะได้ไง ไม่กัดยังเปื่อยจะเข้าปากมันน้ำเข้าปากนะ อ่าป้ายดังเลยบัดนี้เอา เม็ดเข่าถึงก็ดังเลยมันเอา กินกินก่อน มามามา
โอ้
เนี่ยเจ้าไม่ได้ขนมจีนหมด
ไหนหันมาหันมาหันมาเด้อไหนไหนตักใส่ปากยังไงหันมา โอ้ยเป่าด้วยนะลูกเป่าก่อนร้อนร้อน
สูตรขนมจีนสูตรอะไรสูตรไอ้
สุรินทร์
สูตรสุรินทร์แล้ว
จ้า อืม อืมอืม อือหือ
อืม
กินบัดซุปเลยพี่น้องเอ้ย
อร่อย
เสียงซุปเลยเมื่อกี้ โอ้
เสือสุดนี่เท่าเขากันดีขนาดเลย
<laughs>
มันกินไม่เปื้อนนะ
พรุ่งนี้วันอะไร มีน้อยพรุ่งนี้วันอะไรคะ
กินกินมีเปื้อนเซอร์ด้วยมันกิน
อ้าวพรุ่งนี้วันจันทร์ไปโรงเรียนติ <laughs> พอบอกไปโรงเรียนติอือ พรุ่งนี้วันอะไรวันวันอะไรคะ วันวันอะไรคะ วันเสาร์ป่ะ
ไปโรงเรียนวันแรกร้องไห้บึกๆตอนนี้โอ้โห
<laughs> ไปไปเองเลย
เพื่อนร้องไห้เหรอ
โอ้
โอ้ทำไมเพื่อนไม่เก่งเลยแล้วมีน้อยร้องไห้เปล่า
เห็นลุงกินลองกองอยากกินตามเลยแม่อุไปซื้อเลยจ้าแม่
ยอดเลย
คุณมณีสวัสดีค่ะ
คำเล็กๆคำเล็กๆซื้ออะไรไม่
อืม
โอ้
เปื้อน
อืม
ย
อืม พอบอกว่ามินน้อยพรุ่งนี้วันอะไรวันจันทร์
อืม
บอกให้ไปโรงเรียนเลย
พอดี
อือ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 
พอดีคำสั่งมาเกิดมาเท่าละ คำหนึ่งเสร็จปากคำหนึ่งเสร็จปาก
วันจันทร์นะคะวันเสาร์เนาะ คุณสุนธิดา
พอดีคำสั่งมาเกิด
อืม
อืม
เขาเก็บมากินโรงเรียนแต่มันหนัก
อืม
มันบ่แม่นน้อยๆกันคู่เดียว
<laughs>
ว่าคำมันจะเปื้อนกับแท้กับเปลี่ยนได้แทงกับโรงเรีย้น
เอ ย
ได้เงินมากกับแม่ไม่ไปซื้อ
อืม เออ
ยังก็
คุณวิลาวัน
เออเก็บเมื่อยแล้ว
อืม
นะคะคุณจันดีแก้วขาวสาวปานกับ
ซื้อลิปสติกเบิดแม่มึงน่ะ
แม่ไก่เถื่อนสวัสดีค่ะ
ลูกอยู่โรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ
ซื้อลิปสติกเอาไว้ที่
เอามันโหมันบอกมันจะบอกแม่
นะ
ติกแม่
มัน
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้
จะออมเนื้อ
ตกทั้งวันเลย
ออมเด้อ
อืม
อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
ป้าสมานนะคะสวัสดีนะคะลุงช่าง
อืม
คุณธัญพรนะคะมินน้อยน่ารักค่ะป้าจุ้ยภูเรือ
แล้วก็เขาสมัครไอ้มือสู้มันนั่นน่ะ
โอ
มันสมัครย้อน
นะคะสวัสดีค่ะป้าจุ้ยนะคะคุณอมพรแม่ทีน
้ยกินข้าว สามคำนะเบิดกระดาษทิชชู่เป็นม้วนบ่
มาได้รำเหรอได้รำอยู่ค่ะ
คนเขาสะอาดเนาะ เออ
ได้รำอยู่ค่ะขอบคุณนะคะคุณอมพร
อืม เออ
คุณเกรียนนะคะคุณ
อืม
เสียงเริ่มเปลี่ยนนะ
อืมอยู่ที่โรงเรียนคุณครู
โอ้เอากระดาษทิชชู่ให้แม่เปรี้ยวอีกแล้ว
ข้าวเองหมดจ้าอืมเนาะนั่นแหละถ้าอยู่โรงเรียนนะคะเขาจะให้
เฮ็ด เฮ็ดหยังเลย แกงอ้อมน่ะบ่เอาจิ อ้อมมัน อ้อมหมูน่ะบ่
สวัสดีค่ะพี่หม่ำๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ตั้งอยู่นะ
โอ้อยากกินปีโป้จังเลยอยู่ไหนเนาะปีโป้น่ะ โอ้เดี๋ยวเอาปีโป้มาให้
มันหยีๆนะ
จ้ะ
อะไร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 นั่งเลยนั่งตัวข้าวต้ม
อืม ระวังโดนข้าวนะลูกด้านหลังน่ะ คุณจินตนาสวัสดีค่ะ คุณวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปว่าจะนั่งตัวข้าวต้มดังแบบลูกกันว่า
โอ้ยเอาปีโป้มาให้ป้าแอนแล้วด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ
เดี๋ยวก็ไปเอาคืน
นะไม่ห่วงแล้ว
เอาคืนเยอะกว่าเดิมอีก
คุณสมานสวัสดีค่ะ
ข้าว
ได้แล้ว
<laughs> ไม่ถ้าบางอย่างเนี่ยเขาก็เขาก็ห่วงของเขาเด้อบางอย่างเขาไม่ห่วง
ข้าวข้าวข้าวแจกข้าวใจ
อืม
จะลองขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะมันจะขึ้นได้บ่เนาะมัน
ไปแจกใจ
อ้าวถ้าไม่กินนะครับ
จะเป็นเหมือนของเขาอยู่บ่เนาะ
ถ้ามีไอศครีมแท่งหนึ่งจะแบ่งไหมลูก
ดูนะทุกคนในช่องนี้นะ
พี่พี่สมัยหนึ่งหนึ่งสวัสดีค่ะ
แวะมากดให้เจอ
มิน ถ้ามีไอศครีมหนึ่งแท่งจะแบ่งไหม โอ้แบ่งด้วย
ติดตามจ้า
จริงเปล่า
ขอบคุณนะคะคุณอารัก
เอาตักข้าวกินแม่อย่าเล่นลูก
หากดน้
อืม
ใจ
มีน้อยไว้กินเลยลูก สวัสดีค่ะอืมเรียกอะไรป้าแอนคะ อ๋อเรียกให้ดูหนูหมุนใช่ไหมลูกโอ้ อ๋อยังไม่ได้ทานค่ะป้านงยังไม่ได้ทานค่ะ อ๋อ
ไลฟ์สดอยู่
ก็ป้าแอนไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี อยู่ค่ะ <laughs>
น่ะอินเทอร์เน็ตมันไม่หมุนนะ อ่ะ
เอ๊ะหรือว่าเขาทำไอ้นั้นเยอะหรือเปล่า
อินเทอร์เน็ตมัน
<laughs>
เราก็ไม่รู้เนาะ
เข้าไม่ได้เลยมั้ยเนี่ย
เออเข้าไม่ได้เลย
แต่แต่ของแต่ของแม่ดานะขึ้นทุกขึ้นได้ทุกรอบเลย
น่ะ ภาพค่อยๆมาดู
เหรอไม่ไม่ได้ยังไม่เป็นดิ
ของแม่ดายังไม่เป็นแต่ของค่อยเป็นตั้งแต่เมื่อวาน
เออ นั่นแหละ เนี่ยของแม่กำไสเป็นเมื่อวานหายแล้วมั้งนั่น
อันนี้หายแล้วเนาะ
เออมันก็ต้องเป็นแล้ว
แม่ครัวทำกับข้าวอยู่นะคะยังไม่ได้กินข้าวขอบคุณนะคะอ่ามาแล้ว
อืม
ขวัญใจสว
<chuckles>
ต้องทำนี้ ตักแล้วก็ต้องทำนี้จะได้ไม่หยด
อืม
อ้ำค่ะ อ้ำ
<chuckles>
ตอนมันดูดเขายาเป็นสมัครมันยังหรอ
เออ โอ้ย โอ้ยดีใจวันนี้ดีใจนะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนดีใจจัง
เราจะโตเราจะโต เรากินข้าวเยอะๆเราจะโตค่ะ
นี้เป็นวันเสาร์เขาบอกว่าไงวัน
วันจันทร์
ใช่ใครไม่กินข้าวจะตัวเล็กไปตลอดเ
เขาบอกว่าวันจันทร์เนาะ
เออ
ลย
พอบอกวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนสิก็บอกเออ
กินดีๆนะคะอ้ำ
อือ
อ้ำ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะ
ลุงพลกินข้าวยังถ้ากินข้าวตัวไม่โตนะ
สวัสดีค่ะ